สวัสดีครับอยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับกับเกม hearthstone นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ deck ชาแมนความเสียหายเวทนั่นเองนะครับที่ผมมาเล่นชาแมนวันนี้เนี่ยเพราะว่าตั้งแต่ผมทำคลิปชุดใหม่มาเนี่ยยังไม่ได้ทำ deck ของชาแมนเลยนะครับวันนี้ก็เลยเอาซะหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ชาแมนเขามีเล่นกันก็มีอยู่2 deck นะครับคือความเสียหายเวทนี่แหละกับ quest ชาแมนนะครับซึ่งไม่ฮิตทั้ง2อันเลยนะครับก็นั่นแหละแต่ก็เล่นไม่ฮิตก็ไม่ฮิตนะไม่เป็นไรนะครับไปลุยกันเลยนะครับหลักๆ deck นี้ก็นี่แหละเพิ่มความเสียหายเวทแล้วก็โจมตีให้ตายแค่นั้นเอง นะครับจัดกันสดๆทุกครั้งนะครับ มาแล้ว เมด
Lady Watch พบกับเจน่า
จีน่า
จนหาที่เองนะ
หมดเวลาของเจ้าแล้ว
อูยา อยากได้ไล่น้อยๆขึ้นมือด้วยนะครับ ได้มีดมาอันหนึ่งแล้ว มังกร ผ่านไปก่อนนะครับ ลงก็ได้นะที่จริงลงตัวนี้ไม่เป็นไรลงมีดก่อนดีกว่า ยิงครับ โอเค จบเทิร์น เดี๋ยวเราจะยิง จั่วไปครับจั่วไป นี่เห็นไหม โอเวอร์โหลดนะลงนี่ไป ยิงไม่พออยู่ดีอะ ตีแล้วยิงตัวนี้ ไม่เอา
ใช้เวทมนต์พื้นๆก็พอ
นี่ดีกว่าจบ turn หน้าเหลือแค่2 mana ไม่เป็นไร
เราต้องการแก้แค้น
ชอบสิ่งประดิษฐ์ของข้าไหมล่ะ
เอาเลย2 mana ยิงได้แล้วมั้ง ยิงเนี่ยจิ้วจิ้วไม่จั่ว
เลือกยากนะ
เทิร์นหน้าค่อยลงใบนี้นะครับ
น้ำคือชีวิต ส่วนเวทมนต์นี้ของเจ้า เจ็บหน่อยนะ
จบเทิร์น โอเค ตีเข้าหน้า เต็มตัวยิง เอ้ยบ้าเอ้ย อ้าว โชคดีมากเลย เดี๋ยวเราใช้อันนี้อ้าวยิง โอ้โหไม่โดนตรงนี้ว่ะ ฮะ แล้วแต่คุณ
ช่วยพูดอีกรอบนะ
นี่อ่ะ
เจ็บหน่อยนะ เจ็บหน่อยนะ
เอาไหนดี ยิงนี่ไหม7 แต้มอีกอันหนึ่งก็เป็น7ยิงนี่เหรอยิง5
เดี๋ยวข้าจะจดไว้
จบเทิร์น ตัวนี้เหรอ ยิง
ไม่มีก็ไม่เห็นเป็นไร
จบเทิร์นครับ นี่ดีกว่าของชัวร์ โอ้โห เคลียร์อีก เคลียร์จังเลย
พร้อมไม่พร้อม
เจ็บหน่อยนะ เจ็บหน่อยนะ
7เหรอไม่เอา เนี่ยยิงนี่ไป จบเทิร์นครับ ได้เครื่องจักรขึ้นมือ
วันหนึ่งข้าจะเป็นอย่างท่าน
จัว หาของ
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญศาสตร์แห่งเวท
จัว แช่แข็งเหรอ โอ้ตีไม่ได้เลย ไปได้ว่ะ ยิง ยิง เนี่ยไม่เอา มันโอเวอร์โหลด2ใบตัวนี้ดีกว่า
สงบปากสงบคำหน่อย
จบเทิร์นดีไหม ไม่เอาฆ่าด้วยดีกว่า
รักษามารยาทด้วย
ไป ตายไป เหลือ6นะครับ น่าจะไม่รอดแล้วแหละ เรามียิงบนมืออีก
ไหนใครอยากประลองเวทกับข้าบ้าง
วันหนึ่งข้าจะเป็นอย่างท่าน
เหลือ2มานา ตายเปล่าวะไม่ตายหรอกมั้ง เรียบร้อย จิ้ว ตายไป ประมาณนี้นะครับผ่านไป1ตาเราก็ไปต่อกันเลยนะครับ มาฮ่า เจอกับฮันเตอร์เอาเลยเว้ยกูงานงอกแล้ว
เร็กซ่า
ลากันเถอะ
หมดเวลาของเจ้าแล้ว
สายฟ้าฟ้ามังกรมา กับอาจารย์ฟลายฮาร์ด ลาวาเบส นี่ดีกว่า นี่นะครับพลังฮีโร่แล้วก็สคอตฮันเตอร์ไป เอา ดีได้แมงมา ก็ดีครับถ้าลงกับดักมาแล้วก็สามารถ เคลียร์ได้ กันต่อไปนี่เลย ไม่ยิงทิ้งก็ได้เอ้ยแต่มันเด้งขึ้นมือนั่นนี่นะครับเสียเวลาเราอะ ยิงทิ้งไปก่อนไป ยิงทิ้งไปก่อนดีกว่า ยังกดดันได้อยู่นะมีแมง
จงมาหาข้า
ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ นี่ไหมเอาเวทขึ้นมือนี่ดีกว่า เธอหน้าโดนล็อก2เหลือ3มานาสามารถยิงอันนี้ได้ หรือว่าลงตัวนี้ ค้นพบ เวทมนต์ด้วยนี่ดีกว่า
เขียนได้น่าดูชม
ตี มีเวทนะครับเคลียร์บอร์ด ลงแมงมา โอ้โหยิงแมงเราทิ้ง ตี นี่ก่อน
จงมาหาข้า
นี่ก็แหละ หาเวทนะครับ เอามาฆ่าแมงนี่ดิ ขวาน ว่ายิงทิ้ง ยิง4พอดีเลย แอะได้แมงกระจอก โคเซ็งครับ แม่โถเอ้ย3-3ได้แค่นี้กระต่าย กระจอก1ตัว มังกรเตรียมลง นี่ก่อน เด้งขึ้นมือหรือเปล่า ว้าว นี่ไง ได้กี่ตัวเนี่ย
เราต้องการแก้แค้น
4 ตัวเหรอ เต็มสนามฆ่าตัวหนึ่ง
เสร็จแล้ว
จบเทิร์น โอ้โหมีอีกเหรอวะ มีอีกเหรอวะ โอเคถ้าอย่างนั้นเอาให้มันระเบิดไปเลยเนาะ
ยัง วิญญาณยัง วิญญาณยังไม่พอ
อย่ากลัวพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้า
เปลี่ยนมินเนี่ยนเป็นแบบสุ่ม นี่ดีกว่า ยิงแม่งเลย เอาโถไม่ใช่ นี่เหรอ
เวลาน้อยนิด เจ็บหน่อยนะเจ็บหน่อยนะ
เหลือ13
เล่นหนีห้ามพลาด
เราเหลือเท่าไหร่7มานา
เจ็บหน่อยนะ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแน่ <coughs> ไม่น่ารอด เหลือ4 ยังไงก็ต้องฆ่าแมงนี่นะครับ แมงบวกพลังเวท เอาไง
สู้ได้
ปะโถเรียบร้อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปต่อกันเลยนะครับมา เจอกับ โรกว่ะเอาว่ะ
พบกับวลีรา
ระวังตัวให้ดี หมดเวลาของเจ้าแล้ว
ได้ดีมาจอมเวทโลหิต ดี อู้นี่ดีกว่านะ นี่ก่อนเนาะ ดีกว่าพลังฮีโร่ไปก่อน หรือว่าลงนี่ไป ลงนี่ไปก็ได้ ลงนี่ลงนี่นะครับแล้วค่อยลงนี่เอา เสียดายตีไม่ได้ โอ้ยมีดาบ อ๋อเจ็บ เจ็บมันเป็นอย่างนี้ เทิร์น5มี3มานาได้อยู่เราลงนี่ได้ มาดิวะ กูโดน4ก่อนแล้วอะแต่กูเอาคืนนะครับเราเอาคืน5
บ้านเรา คือเงามืด
มาดิ แลกกัน ตบสิครับ มาแลกกันคนละหมัด
เจ้าจะพบชะตากรรมโหดร้ายในเท่าธุลี
พิษเหรอโดไป5ดิ โดไป5ดิ
ต้องทุ่มเทศึกษา ถึงจะเชี่ยวชาญ
เจ็บหน่อยนะ
ตีหน้าไหม
แล้ว
อู้ยะ เอาละครับเอาละครับ เหลือ13ไงอ่ะมันตีนี่เนี่ยเจ็บอีก3ไป
ยังไงดี
ลงนี่4 5 6โอเค4 5 6เจ็บนี่3โดนนี่5 6 7
เลือกยากจริงๆ
7 กับอีก5 17ได้ นับคำ damage ไว้ก่อนนะครับ
เราต้องรีบเลือกแล้ว
พร้อมออกศึก
ตายไหมล่ะ ไม่ตายอ่ะ โอ้โหไม่ตีด้วยโอเคเลย
หมดคาบแล้วมาเจอข้า
นี่เลยดีกว่า เดี๋ยวนี่
เราต้องการแก้แค้น
ช่วยพูดอีก
ถ้ายอมแพ้
โอ้โหเอ้ย <laughs> กำลังจะยิง จบเธอไอ้จบเธอจบตานะครับมา เจอกับอุชาแมนเหมือนกัน
พบกับราชาสายฟ้า
ราชาสายฟ้า
ผู้สังหารราชาและทวยเทพ
หมดเวลาของเจ้าแล้ว
เอาก็ได้ โดเลดี้วาวส์2นะ turn 3นี่ turn 4นี่ อ้าว quest ชาแมนนะครับโอเค
เจ้าไม่ได้เลือกไม้กายสิทธิ์
เสร็จแล้ว
โอ้โหได้ใบมา เดี๋ยวลงนี่ ผ่าน
ผนึกเวทมนต์มัน
น้ำไม้กายสิทธิ์เลือกเจ้า
Lady Wows มาแล้ว อันนี้ไม่ได้ ลงมาก่อนเลย
คราวนี้ชนะแน่
Overload ไม่เป็นไร Overload นิดหน่อย ไม่เป็นไร คอย อะไรวะ โอ้โห เออ ยิงเรา
งั้นเหรอ
ได้ราวาบาสมา ไม่เอา
ข้าคือพายุพิฆาตเจ้า
นี่ Squad Hunter
ทางนี้แหละถูกละ
จั่วไปเด้ ตีไปเด้ อุ้ยมังกรมาอีกแล้ว ยิงทิ้งได้หนึ่งตัวนะ ยิงทิ้งไหม
ช่วยพูดอีกรอบนะ
ยิงไป
สงบปากสงบคำหน่อย
เดี๋ยวข้าจะจดไว้
ตบหน้าเขาให้ เดี๋ยวเจอนี่ Race Frost Whisper นี่นะ ยิงทิ้งได้ด้วยหนึ่งตัวอ่าฮะ อย่าโล่นะ โอเค
เจ้าขี้แพ้
โอ้
เปล่านะ
ตายหมดเลยอ่ะ
ต้องทุ่มเทศึกษาถึงจะเชี่ยวชาญ
อู้บริกอสไม่ประโยชน์
สายฟ้า
ตวบหาย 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 ลงอีกตัว ยิง นี่ยิง7แล้วเนี่ย ตีไป8โอ้ยตายเลยเนี่ยตาหน้า มัน overload ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วล่ะ ถ้าเรามันไม่ฆ่าเรา ตัวไหนก็ตามสักตัวหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เรียบร้อย
หมดคาบแล้วมาเจอข้า
บุ้ม เรียบร้อย โอ้โห ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคนะครับผมวันนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ